โอเค
น้องจำทำอะไรคะ
แล้วเมื่อกี้ไม่ถ่ายบอสอ่ะ
เออ เมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่าย
ตะกี้บอสมาสวัสดีค่ะ
บอสมาค่ะ
เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ เช้านี้
ได้ขนม
พากัน happy บอสมา บอสมา บอสมาเยี่ยม อ่ะบอสที่ต้าถงมา
มีเค้กมีช็อกโกแลต
ขนม อ๋อมีช็อกโกแลต โอ้มีเค้กด้วยอ่ะ
อืมจับเลยบัดนี้อ่ะจับเลยบัดนี้ทีละอัน
ชุบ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  อ๋อ กลัวพนักงานไม่อ้วนเนาะ อ๋อมีเค้ก อ๋อหน้าตา น่ากินเนาะ น่ากิน น่ากินจ้ะเพื่อนๆจ้ะ
ดีนะยายไหมไม่เข้าเบเกอรี่
โอ้ สบู่ก้อนใหม่
อืม
อ่า อันนี้ไอ้ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต
ยังไม่
มันเหมือนในนี่เนาะ
One do you like
เอาเสื้อบอลูคอยกินเธอเดียวเบิด
เออ มันเหมือนใน
ว้า วเหมือนโดโซะใช่ไหม
โดโซ โดโซ
มันอร่อยกว่าโดโซบ้านเรา
จริง
คล้ายๆ
มันกรอบ
เหรอ
โดโซเนาะ
มันกรอบหอมกว่า
คล้ายๆโดโซเพื่อนๆขนมอะไรไม่รู้
โดโซเลย
เออ
เขารู้ว่าเราชอบกินเผ็ดมาเขาก็เอาแต่บอกพริก
อืม
อ๋อบอสมาเยี่ยม
มา
บอสมาเยี่ยมวันนี้อ้าวมัน
เขา
แดดสอง
อย่าพูดอย่างนั้นเลย
อ๋อ
เราคือตบหัวแล้วรูปร่าง
ขนมกินแล้ว โอเคขอบคุณค่ะบอส
ขอบคุณค่ะถ้าไม่งั้นเราก็จะแย่กว่านี้
ขอบคุณค่ะบอส
ขอบคุณค่ะที่
เอากล่องคืองามแต่เถอะ
อ่า
งามค่ะ
มูหลานเธอเอาอะไร
เมื่อกี้ได้คนละกอดสองกอด
เอาอะไรที่ไม่อ้วนมีอะไรที่ไม่อ้วน
อ้าว มีอะไรที่ไม่อ้วนให้มูหลานมั่ง
อ้วนหมด
อ้วนหมดเลย
ถ้าทางเธอจะไม่ได้กินแล้วแหละวันนี้มูหลานแบบว่า มันอ้วนหมดเลยนะที่ฉันดูอ่ะ
สงสัยเป็นของป้าไหมหมดเลยป้าไหมไม่อ้วน
นักเกินนักเกิน
เออ จบเลย
อันนี้มาทำ
พี่หลาน
มูหลาน
กับไข่
ผู้ดาทำ
อด
เค็มปะ
ปาก
เออ เอออันนี้ไข่เค็มบ้างเธอต้องชิมต้องชิม
เออ อันเนี้ยน่าอร่อย
แกะดีที่รักเธอ
โอ้ยลืมแล้ว
มาถึงขั้นตอนการแกะชิม
กิน
อืม
อันนี้คืออะไรคะช็อกโกแลต
อันนี้เป็น Snackle
อืม
Snackle นะคะ Snackle
เอา
Snackle เป็นว่าอ่าอ่า
โบยซูมเข้ามาใกล้ๆ
อื ม
โบยเถาเอ้ย จะเบิง
อื
จะเบิงปาก
ม
น้องนางบานนา น้องจอมกินอ่าหนมนะคะ
อร่อย
หนมที่บอสซื้อมาฝากเนาะ
คนเบิงกันสิอยากนำหุ่นน่ะ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต อ่า แซบแซบ
ข้างในเป็นคาราเมล
อืม คาราเมล ติดเขียวติดฟันติดเหงือกโอ้ย
มันนั่นอีพลาสติกให้สองก้อน
มาพี่ไหม ไปชงกาแฟมาเฮา
กาแฟมันก็สิบ่แม่นอันนี้ได้มันสิเป็นเค้กพุ่นเด้
ก็เค้กแล้วเขาจะกินเค้ก
กับเค้กนั่นล่ะป้าใจเจ้าเมื่อกี้ก็ช็อกโกแลต
อืม อันพี่แก้วกับพี่พิสมัยซี
เอาจอมเขาไปเบิ้งแม่สิได้ส่งไปให้เพิ่นเพิ่นจะได้ซื้อพร้อมกัน
ซีกินเค้ก ที่บอสซื้อมาฝากเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปชงกาแฟแป๊บหนึ่งเพื่อนๆต้องจัดต้องจัด มา กาแฟ มูหลานเธอมา
อืม
สภากาแฟ
อ่า เค้กเค้กเค้กดูดิ กินกาแฟก่อน อืมโมหลานสนใจแต่เสื้อผ้า คนละงืดหลาย
งับแน่กล้องสอง
กาแฟบ่กิน
ชิมแล้วเด้ชิมให้แล้วเมื่อกี้
กาแฟบ่กิน อืม พี่ไม้จ๋า อ่าจอม
สงสัยสิไปหาอีหลิวต่อ
จอมมัวแต่ดูเสื้อผ้า บอสจะซื้อเสื้อผ้าให้
แสดงเขาเจ้าฮู้ เขาเจ้านัดกันเนาะ ตามห่างแล้วมันคุยกัน
อืม ใช้ได้ใช้ได้ โอ้ยไปสรรหาซื้อมาใส่น้องบอสเอ้ย อืม
ร้านเบเกอรี่อะไร
กินเข้าไปให้มันอ้วน
เพราะว่าเหมือนบ่ไปได้ดอกคอยว่า
อย่าบอกนะว่าร้าน
ลูกพี่เฮานี่ล่ะ
อืม
แล้วหูว่าเฮามักหยัง
อืม
แกอยู่กับเราเนาะ
กินเค้กค่ะ กินเค้กกับกาแฟ
ดีนะอันนั้นอันเราบ่ซื้อชาเขียวมาให้พร้อมนั่นอันซื้ออีหยังก็
ไม่ได้
กาแฟ
อืมอันอันที่เฮาสั่งอยู่ใต้ถุงอะ
ชากาแฟ
ชากาแฟ
หอมนุ่มนวล ชวนกิน เพื่อนๆจ๋ามา อืม
เนี่ยมันก็สวยนะถ้ามันไม่มีอันข้างหลังสม็อตข้างหลังอย่างเงี้ย
ผ่าน ใช่ได้ ขอบคุณบอส
เออไม่ต้องติดก็ได้ปล่อยได้
ต้าถง ขอบคุณบอสต้าถงเข้าพี่สมัย กินกันสองคน มูหลานบ่กิน
นอกนั้นเข้าลดหุ่น
มูหลานบ่กิน
สงสัยงานนี้
พี่แก้วสิกินผู้เดียว
ถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามันไม่ไม่มันไม่ใช่แบบตัวแท็บไง
สงสัยงานนี้พี่สมัย
ผ่าน โอเค
มันเป็นแบบเหมือนหัว
อืมโอเค
เกาะ
นั่งกินอยู่ตรงนี้แล้วค่ะทุกคน เออว่าซั่นเอ้า
ถ้ากิน โอ้ยถ้ากินนะนะ
อร่อยไหมไปเขย่ามันแห้งจนบ่มีอันนี้เลยไหม
อันถ้ากินนะนะเป็นตาแซ่บเขาสิได้ขายดีกับบัดเนี่ยมีพรีเซนเตอร์ฉันชิมหน่อยนะเธอ
เกือบ
อืม
เกือบ
อืม
อืมอร่อย
คุณ ถ้ากินพี่มหาทีเอ้ย
ถ้าบ่เค็มเลยคืออร่อยแหละอืมบ่เค็ม
อืม อะไรคะอะไรคะขอบคุณค่ะบอสขอบคุณค่ะขอบคุณเพื่อนๆวันนี้วันนี้คลิปสั้นเนาะลงอยากขอบคุณบอสเหวินต้าถงมาเยี่ยมเรา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเพื่อนๆด้วย ค่ะ love ๆขอบคุณค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวไปกินขนมก่อนน้องจำใจไปกินขนมไปไปไป
บ๊ายบายค่ะ